ก็ เบื้องต้นนะครับต้องก็ขอขอบคุณ ทางศาลอาญานะครับที่ได้พิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวซึ่ง ในฐานะทนายความเรามีการเขียนคำร้องประกอบคำร้องขอปล่อยชั่วคราวซึ่งประกอบด้วยเหตุผลต่างๆที่จะให้ศาลใช้ดุลพินิจในการพิจารณาคำร้องซึ่งศาลก็อนุญาตตามที่หลายๆท่านได้ได้ทราบนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ในเงื่อนไขประกันตัวที่ถามมาสักครู่นะครับก็ ศาลท่านได้ยึดพาสปอร์ตไว้คือหนังสือเดินทางนะครับของท่านทักษิณไว้ แต่ถ้าหากว่าจะเดินทางออกไปนอกประเทศเนี่ยนะครับก็ต้องยื่นขออนุญาตเป็นครั้งๆไปนะครับก็เป็นเป็นขั้นตอนหรือเป็น เงื่อนไขที่ใช้กับหลายๆท่านมาแล้วก็การการขอประกันตัว ในชั้นขอออกต่างประเทศเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ
ยึดไว้เนี่ยหมายถึงว่าคุณทักษิณก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าศาลจะมีการยึดหนังสือเดินทางเตรียมมาด้วยใช่ไหมคะวันนี้
อ๋ออย่างนี้ครับ ท่านไม่ได้ใช้หนังสือเดินทางนานแล้วครับฉบับใหม่ท่านก็ยังไม่ได้ทำ นะครับดังนั้นเนี่ยการยื่นหนังสือเดินทางวันนี้จึงไม่เกิดขึ้น แต่ในโดยกระบวนการเนี่ยนะครับเราก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของศาลก็คือเรา ก็จะขอเวลาในการที่จะนำหนังสือเดินทางมามาวางไว้เป็นเป็นหลักประกันอีกอย่างหนึ่ง
ของประเทศไทยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับพาสปอร์ตต้องเป็นของประเทศไทยครับ ส่วนของต่างประเทศเนี่ยนะครับท่านก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ
แต่ท่านก่อนก่อนหน้านี้มีแผนจะเดินทางไปต่างประเทศอะไรยังไง
อันนี้ผมไม่ทราบครับท่านจะเดินทางไปไหนผมไม่ทราบจริงครับ
อ่าเราเราเห็นคำเราเห็นคำฟ้องของอัยการแล้วเป็นไงบ้างครับหนักใจไหมครับ
สอบคำให้การที่ท่านให้การว่าไงคะ
ในส่วนของฟ้องของอัยการนะครับก็เป็นการฟ้องด้วยสองข้อหา ซึ่งก็มีข้อหาตามที่เป็นข่าวมาตลอดเวลานะครับว่าข้อหามาตราประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและก็ พรบคอมมาตราสิบสี่วงเล็บสาม แล้วก็มีมาตราแปดสิบสามนั่นหมายความว่าการใช้มาตราแปดสิบสามมาเป็นส่วนประกอบในการบรรยายฟ้องเนี่ยก็เป็นเรื่องของตัวการร่วมนะครับ นั่นคือกล่าวหาว่าท่านได้ร่วมกับบุคคลอื่นที่ยังจับตัวไม่ได้เนี่ยกระทำความผิด อันนี้ถ้าฟังอย่างนี้แล้วทางทีมทนายก็ไม่ได้หนักใจอะไรนะครับเพราะว่าเราทราบว่าการแสวงหาพยานหลักฐานหรือหาบุคคลที่จะมาร่วมกระทำความผิดกับท่านเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่าคือใครนะครับก็เท่านี้ฮะเราไม่หนักใจ
พี่คะครั้งก่อนที่ติดใจเรื่องของคลิปอะค่ะว่าไม่ใช่ตัวฉบับจริงเราได้เห็นในสำนวนไหมคะว่าเขาอ้างอิงถึงตัวไหนยังไงอะค่ะ
จะนัดตรวจพยานหลักฐานวันที่สิบเก้าสิงหาปีหกเจ็ดนะครับเราคงได้เห็นเป็นทางการในวันนั้น แต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่า และ มั่นใจว่า คุณฟังกันชัดนะครับ พนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการโดยเฉพาะอัยการที่อสสไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตามครับมอบหมายเนี่ย ไม่ได้ สอบสวนหรือทำให้สิ้นกระแสความซึ่งพยานหลักฐานที่ควรจะแสวงหามา นั่นหมายความว่า ยังมีข้อไม่สมบูรณ์อยู่หลายประการ นะครับ ที่เราเคยชี้ ที่เราเคยขอให้ท่านปฏิบัติ แต่ท่านก็เห็นว่าข้อสมบูรณ์นั้นท่านมองข้ามได้ท่านก็สั่งฟ้องมา เราก็เคารพเราก็มาสู้เข้าสู่กระบวนการมาสู้คดีครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อข้อสมบูรณ์ข้อไม่สมบูรณ์นั้นการไม่แสวงหาหลักฐานนั้น ทั้งทั้งที่ควรจะทำได้การพิสูจน์พยานต่อพิสูจน์พยาน ต่อศาลและการค้นหาความจริงต่อศาลเมื่อปรากฏชัดเจนว่า พวกท่านเหล่านั้นไม่ได้ทำ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ท่านจะรับผิดชอบอย่างไร ผมพูดเท่านี้ก่อนนะครับผมมั่นใจว่าท่านไม่ได้ทำนะครับอันนี้ในฐานะที่สื่อมวลชนถามว่าเรื่องต้นต้นฉบับต้นคลิปมีหรือไม่ นอกจากนี้นะครับนักข่าวหรือสื่อมวลชนชาวเกาหลี มีชื่อนามสกุลชัดเจนสังกัดชัดเจน เหตุใดท่านไม่ไปสอบ สอบปากคำก็ไม่ไป เดินทางออกต่างประเทศก็ไม่ไปทั้งที่ความผิดเกิดนอกราชอาณาจักร ความผิดนอกราชอาณาจักรนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเองเนี่ยมีงบประมาณมีวิธีการที่จะแสวงหาแต่ท่านไม่ได้ทำใช่หรือไม่ ถ้าใช่ท่านเตรียมคำตอบดีๆนะครับ โอเคครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อต่อสู้หลักที่เราจะไปไปต่อสู้ในชั้นศาลไหมคะ
มันเป็นข้อต่อสู้ที่เราเราเรา เสนอข้อต่อสู้มาตั้งนานแล้วครับแต่ข้อต่อสู้ในศาลเนี่ยมันยังมีรายละเอียดอีกหลายประการ โดยเฉพาะเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คืออะไรก็คือเรื่องของข้อมูลจราจรคอมพิวเตอร์เรื่องของพยานดิจิทัล การรับฟังพยานดิจิทัลก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่า องค์กรตุลาการหรือศาลสมัยใหม่เนี่ยนะครับก็มีการพัฒนาในเรื่องของการรับฟัง พยานหลักฐานอิเล็กทรอนิกส์หรือพยานดิจิทัลอยู่แล้วดังนั้นเรื่องนี้เราจะต้องนำมาสืบพยานในชั้นศาลครับ
โดยประมาณคร่าวๆพยานในส่วนของคุณทักษิณนะคะที่จะต่อสู้ในชั้นศาลจะใช้ประมาณกี่ปาก ที่มีการ
ผมยังตอบเวลานี้ไม่ได้ นะครับการใช้พยานกี่ปากเราก็จะดูว่า ประเด็นที่เราเคยเสนอไปในชั้นสอบสวนเพิ่มเติมเนี่ย เพียงพอหรือไม่ถ้าไม่พอเราก็มีสิทธิ์เสนอได้ครับ แต่ผมก็เชื่อว่าอัยการคงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ละ แต่ไม่ใช่ว่าผมพูดวันนี้ท่านจะสอดไส้ทีหลังนะครับ ผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
กรณีกรณีที่มีนายแพทย์คนหนึ่งครับ ที่พูดเกี่ยวว่าที่ได้ประกันเนี่ยก็เพราะว่ามีวงเงิน วงเงินอยู่สองพันล้าน นะกรณีนี้ทางทนายความได้รับทราบหรือได้ได้
อ๋อตามที่ที่บอกเป็นนายแพทย์เป็นหมอใช่ไหมฮะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหมอหรือเปล่าผมยังไม่เชื่อว่าเป็นหมอ ดังนั้นสิ่งที่เขาพูดเนี่ยผมไม่เชื่ออยู่แล้ว แต่เหตุผลหนึ่งที่อยากจะให้สื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนพิจารณานะครับ การพูดอะไรก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะพูดถึงกระบวนการยุติธรรม และสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ย ยี่สิบกว่าปียี่สิบห้าปีอย่างน้อยเนี่ยที่ผมสัมผัสเรื่องนี้มาเนี่ย บุคลากรในสำนักงานศาลยุติธรรมคือผู้พิพากษานะครับ การจะรับฟังอะไรเนี่ยต้องมีพยานหลักฐาน ต้องได้ข้อเท็จจริงที่ควรเชื่อถือและรับฟังได้ ไม่งั้นต่อไปใครก็เอาข่าวลือ ข่าวตัดหรือโพสต์เฟซบุ๊กมาเป็นพยานหลักฐาน ว่าคนนั้นคนนี้ทำอย่างเงี้ยอย่างนี้หมดครับโดยเฉพาะพาดพิงต่อผู้บริหารหรืออดีต คนในวงการตุลาการก็ดีเนี่ยอันนี้มันเป็นเสียหายต่อกระบวนการนะครับ ไม่ใช่คนถูกพาดพิงเสียหายอย่างเดียวนะครับคนพูดนั่นแหละรับผิดชอบอะไรแต่ที่เองพูดหรือไม่ ผมเชื่อว่าการ รับฟังข้อเท็จจริงหรือการแสวงหาข้อเท็จจริงของสำนักงานศาลยุติธรรม ที่ได้ข่าวว่ามีการตั้งคณะกรรมการสดับรับฟังเนี่ย ผมถือว่าเป็น เรื่องที่ดีแต่ในความเห็นส่วนตัวผมไม่ควรจะให้น้ำหนัก เพราะคือข่าวลือพยานหลักฐานมีหรือไม่ และศาลต้องเชื่อพยานหลักฐานนะครับ ข้อเท็จจริงมันมีทั้งข้อเท็จและข้อจริง มันมีข้อเท็จเยอะกว่าข้อจริงหรือไม่หรือไม่มีข้อจริงเลย ดังนี้ต้องระวังนะครับ ผม ไม่ได้พูดบอกว่าใครต้องระวังแต่ผมบอกว่า ถ้าหากกระบวนการศาลหรือคนที่เกี่ยวข้องกับศาลเนี่ยเชื่อข่าว โคมลอยเชื่อข่าวลือข่าวปั้น สังคมนี้ประเทศนี้จะเชื่อใครหรือจะยึดหลักอะไรได้บ้างครับ
จะดำเนินคดีด้วยไหมครับ
คนที่ถูกพาดพิงอะค่ะเขาจะมีการพิจารณาดำเนินคดีคนที่ออกมาสื่อข่าวไหมคะ
คนถูกพาดพิงเป็นท่านทักษิณใช่ไหมครับอ๋อถ้าคนถูกพาดพิงเนี่ยนักข่าวฟังก็คือท่านทักษิณนะ แล้วคนถูกพาดพิงนอกจากนี้เป็นใครอีกครับที่ผมฟังดู
ครับ
เห็นคิดเห็นเหมือนผมไหมว่าเป็น
เขาบอกเป็นอธิบดีตุลาการไง
อธิบดีศาลอาญาใช่ไหมครับ
เขาบอกเป็นอธิบดีตุลาการหรือเปล่า
อธิบดีตุลาการหรืออธิบดีศาลอาญาหรือเปล่า
ครับ
เนี่ยฮะหลายท่านก็ฟังดูรู้ว่าคนที่พูดเนี่ยหมายถึง ท่านทักษิณและผู้บริหารศาลหรืออธิบดีก็ดีผมถึงบอกครับว่าคนเหล่านั้นเป็นผู้เสียหายผมในฐานะทนายความของท่านทักษิณยืนยันว่ากำลังถอดเทปฟ้องร้องหมอวรงค์แน่นอน เรียกค่าเสียหายหลายร้อยล้านด้วยครับ
ขออนุญาต
ผมบอกไว้ก่อนสัปดาห์หน้าผมจะแจ้งหมายข่าว
ก่อนก่อนหน้านี้อ่ะก่อน
ขออนุญาตค่ะโดยเบื้องต้น
เชิญครับ
โดยเบื้องต้นท่านทักษิณให้การ ยืนยันความบริสุทธิ์และไม่รับผิดใช่ไหมคะ Plead not guilty.
เออใช่ใช่ครับใช่ครับเอ่อให้การปฏิเสธครับผม
ให้การว่า
ก่อน
สอบถามนิดนึง
ท่านให้การปฏิเสธ
ก่อนหน้านี้มีอดีตอัยการสูงสุดคนหนึ่งนะครับที่บอกว่าให้ทักษิณเคารพหลักยุติธรรมตรงนี้นะฮะเป็นเป็นยังไง
ค่ะว่าหนังสือที่ขอความเป็นธรรมอะค่ะ
เอ่อ ผมก็เห็นตามสื่อมวลชนนะครับหรือเป็นเป็นข่าวออนไลน์ว่าอดีตอสสท่านหนึ่ง ที่บอกว่าให้เคารพหลักนิติธรรมเนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะครับ เอาข้อที่จริงที่ผมได้รับมา การจะเคารพหลักนิติธรรมเนี่ยก็คือการทำในสิ่งที่กฎหมายบัญญัติให้เสมอหน้ากัน ให้ได้รับความเป็นธรรม อย่างไม่เลือกปฏิบัติ ผมถามครับว่าถ้าจะให้เคารพหลักนิติธรรม สิ่งที่ท่านทักษิณมอบหมายทนายความตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงปีหกเจ็ด พวกท่านได้ดำเนินการครบตามที่เขาร้องขอความเป็นธรรมหรือไม่ หรือถ้าไม่ครบท่านได้พยายามทำ กระบวนการหรือแสวงหาข้อเท็จจริงหรือค้นหาความจริงเพื่อเสนอต่อศาลได้สิ้นกระแสความหรือไม่ สิ่งเหล่านี้ถ้าไม่ทำนั่นคือไม่เคารพหลักนิติธรรมเองนะครับ หลักนิติธรรมใครพูดอะไรก็ได้ครับพูดสวยหรูเขียนไว้ตรงไหนก็ได้ แต่ทำหรือไม่ทำเนี่ยพวกเราพิจารณากันเองหรือประชาชนพิจารณาได้ครับ ดังนั้น ที่บอกว่าให้เคารพหลักนิติธรรมเองเนี่ยผมก็ไม่ก้าวล่วงท่านนะฮะแต่ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่า สิ่งที่จะเห็นเป็นรูปธรรมที่สุดการจะเคารพหลักนิติธรรมได้นะครับ คือการปฏิบัติ ตามกฎหมายที่กฎหมายบัญญัติไว้ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเล่มไหนให้อย่างเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติแล้วเท่าเทียมกันที่สำคัญให้เกิดความยุติธรรมด้วยนี่คือหลักนิติธรรม
ค่ะบรรยากาศในห้องห้องพิจารณาคดีที่คุณทักษิณเข้าไปอ่ะคุณทักษิณมีความเครียดไหมคะหรือว่าฝากอะไรมาถึงมวลชนที่ให้กำลังใจอยู่ไหมคะ
เอ่อท่านไม่มีความเครียดนะครับเพราะท่านก็รักษาสุขภาพด้วยดีนะครับแล้วก็สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านยืนยันเสมอครับว่าท่านไม่ได้กระทำความผิดไม่มีเจตนาที่จะกล่าว ถึงบุคคลที่ได้รับความคุ้มครองตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับและท่านก็ไม่มีเจตนาเลย ดังนั้นเนี่ยวันนี้ท่านก็มาด้วยความ มั่นใจว่าท่านจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ แล้วก็หลายๆท่านต่อไปท่านอาจจะได้เห็นท่านทักษิณซักความเองก็ได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าถึงเวลานั้นท่านมีสิทธิ์ทำได้ ส่วนข้อคำถามที่ว่า ท่านฝากอะไรหรือไม่ก็ ท่านก็อยากขอบคุณที่ให้ความสนใจนะครับมีเท่านี้ครับขอบคุณประชาชนที่ให้ความสนใจเรื่องของท่าน
พี่มีแก่คะตกลงแล้ว
กระบวนการต่อไปอะครับพี่ต่อไปเป็นมีวันวันไหนบ้างอะไรต่อไปกระบวนการ
เมื่อสักครู่ผมพูดไปแล้วครับว่านัดนัดนัดต่อไปคือนัดสอบคำให้การและและตรวจพยานหลักฐาน อันนี้ท่านต้องมาเองนะครับคือวันที่สิบเก้าสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา เก้านาฬิกาครับเชิญเชิญข้างหลังนะ
พี่มีแก่คะคุณทักษิณได้ ขอความเป็นธรรมครั้งที่สอง ไปไปหรือยังคะ
อ๋อขอบคุณที่ถามผมกับลืมประเด็นนี้ ก่อนหน้านี้ที่ถึงวันนี้เนี่ยนะครับมีหลายข่าว ผมไม่ได้โทษสื่อมวลชนนะครับสื่อมวลชนคงรับมาจากแหล่งข่าวแต่แหล่งข่าวที่ให้ข่าวว่าท่านขอความเป็นธรรม อ้างประเด็นว่าพนักงานสอบสวนโดนข่มขู่แล้วจนกระทั่งมีอดีตอสสออกมาแก้ตัวหรือมาแก้ต่างให้เนี่ย อันนี้เป็นข่าวมั่วนะ พูดอย่างนี้นะครับ ไม่มีการขอความเป็นธรรมครั้งที่สอง เราทำหนังสือบอกกล่าวเตือนไปยังอสสว่า ข้อไม่สมบูรณ์ต่างๆที่เราเคยขอไปกรุณาปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความชอบด้วยกฎหมายด้วยเท่านั้นเอง ผมกำลังบอกว่าถ้าเกิดความไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือ ทำให้เกิดท่านทักษิณเสียหายเนี่ย ผลที่ตามมาก็คืออะไรครับคือท่านต้องใช้สิทธิตามกฎหมาย ครับ
หมายถึงหนังสือบอกกล่าวเตือนเนี่ยออกไปหลังจากที่อัยการ
พี่มีแก่คะแต่ก่อนหน้านั้น
วันที่สี่มิถุนายนหกเจ็ดครับ หลายสำนักข่าวลงว่าวันที่สี่มิถุนายนหกเจ็ดเป็นหนังสือขอความเป็นธรรมและพูดที่เรื่องประเด็น
ไม่ใช่เป็น
นักข่าวเอ่อไม่ใช่นักข่าวครับพนักงานสอบสวนโดนข่มขู่ไม่มีความจริงครับ
พี่มีแก่คะแต่ว่ามันก็สอดรับมาจากวันที่คุณทักษิณได้สัมภาษณ์ที่ปทุมธานีอะค่ะว่า มีการถูกพนักงานที่ทำคดีนี้มีการถูกข่มขู่แต่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ
ท่านสัมภาษณ์เป็นความเห็นของท่านนะครับ แต่การสัมภาษณ์กับเรื่องของการขอหนังสือความเป็นธรรมเนี่ยซึ่งเป็นหนังสือราชการหนังสือที่มี การบรรจุไว้ในสำนวนสอบสวนเนี่ยและอัยการอตสก็คงสั่งแล้วให้อัยการที่เกี่ยวข้องสั่ง มันคนละเรื่องกันดังนั้นท่านสัมภาษณ์ก็เป็นเป็นสิทธิของท่านในการที่จะแสดงความเห็นได้
ที่คะข้อนี้แสดงว่าทนายรับฟังการให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณที่มีการปรากฏนั้นแต่ไม่ได้เอา
หนัง หนัง
มารวมใน
ผมจำได้ว่าผมทำหนังสือก่อนที่ท่านให้สัมภาษณ์นะ
หนังสือเตือนหนังสือเตือนดังกล่าวเนี่ย
หรือหรือหรือว่าหลังครับผมผมจำไม่ได้
ทางหนังสือหนังสือเตือนดังกล่าวเนี่ยทางอตสตอบกลับมาไว้ไว้ไหมครับ
ผมยังไม่เห็นหนังสือตอบจากอตสนะครับ
คือเราส่งไปเขาก็เงียบเลย
แต่เราเราเราแจ้งไปแล้วครับว่าข้อไม่สมบูรณ์หรือสิ่งที่ท่านไม่ปฏิบัตินั้นมีอะไรบ้างขอให้ท่านปฏิบัติเท่านั้นเอง เราขอแค่นั้นครับ
ไม่ใช่หนังสือขอความเป็นธรรมเป็นหนังสือบอกกล่าวเตือนใช่ไหมคะ
กี่หน้าครับพี่ อะไรนะฮะ
ไม่ใช่หนังสือขอความเป็นธรรมแต่เป็นหนังสือแจ้งขอให้ทำคดีสมบูรณ์
ประมาณนั้นครับ กี่หน้าครับพี่
ตอนนี้ตอนตอนนี้คือไม่มีไม่ไม่มีอะไรตอบกลับมาเลยใช่ไหมครับ
สองสองถึงสามหน้าครับผม
สามหน้าเป็นการระบุให้
ทางอตส เขาสั่งยุติ
เดี๋ยวนะครับทีละคนขอหน้าก่อนนะฮะอะไรนะฮะ
ไม่ไม่มีการตอบกลับหนังสือมาหรือมีการสั่งยุติเรื่องดังกล่าวมีการแจ้งเราเราบอกเรา
ผมเข้าใจว่าท่านน่าจะมอบหมายอัยการที่รับผิดชอบก็คือสำนักงานคดีอาญาแปดนะครับในการแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้างหลังถามว่าอะไรนะครับ
จะถามว่าในหนังสือที่ออกสามหน้าเนี่ยคือระบุถึงการตั้งข้อสังเกตหรือว่าอัยการเพื่อปฏิบัติตามข้อ
อ๋อครับ เรามีหนังสือถึงอตสครับ ส่วนอตสท่านจะสั่งการจะมีคำสั่งหรือมีดำริไปถึงใครเนี่ยก็เป็นดุลพินิจของท่านครับ
พอเราพูดถึงพฤติการที่
เราไม่ได้พูดถึงพฤติการอย่างนั้นอย่างชัดเจนนะครับ เราชี้ว่า สิ่งที่เราขอเราชี้ว่าข้อพิรุธข้อสงสัยข้อไม่สมบูรณ์ในสำนวนหรือทางสอบสวนนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง เราขอให้พวกท่านมั่นใจเราขอให้พวกท่านแสวงหาข้อเท็จจริงที่ครบถ้วนพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาแล้วจึงฟ้องผู้ต้องหาได้หรือไม่ขอแค่นี้เองฮะในฐานะประชาชนแต่เราเห็นว่าท่านไม่ได้ทำไงครับ เราจึงบอกว่าควรทำ แต่ในเมื่อท่านไม่ทำก็ก็รอข้างหน้าครับ
แต่หลังจากนี้ ก็ไม่มันพูดไม่ได้แล้วใช่ไหมคะว่าในเรื่องของการแกล้งในข้อหาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคดีคสช
อ๋อ ท่านพูดได้หมดแล้วครับ คือท่านพูดได้ตามสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามใครพูดอะไรแต่การพูดต้องไม่ละเมิดหรือไม่ไม่ผิดกฎหมายเท่านั้นเอง นะครับ อ๋อเรื่องกระทบไม่กระทบผมไม่มีความเห็นเพราะว่าท่านยังไม่ได้พูด นะครับ
จะมีการมีการดำเนินคดีกับกับกับทางอัยการหรือทางอดีตอตสที่ออกมาพูด
รอนิดนึงครับ ผมว่า เมื่อผมนำคดีเมื่อศาลท่านนำคดีขึ้นพิจารณา ผมนำพยานหลักฐานอัยการเอาพยานหลักฐานมาพิสูจน์กันในศาลเนี่ย วันนั้นพวกท่านจะเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดจริงหรือไม่จริง ผมพูดเท่านี้ครับ
แล้ววันนี้ทำไมคุณทักษิณถึงไม่ยอมปรากฏตัวให้สื่อมวลชนเห็นนะคะ
อ๋อท่าน เห็นว่าท่านมาอยู่ที่ศาลนานแล้วท่านก็มีภารกิจต่อนะครับ แล้ว การไม่ปรากฏตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะหลบเลี่ยงหรือไม่อยาก ให้พี่พี่น้องเห็นนะครับพี่น้องสื่อมวลชนเห็นแต่เป็นเรื่องที่ท่านน่ะ มีความสะดวกนะครับในการที่จะ อีกอย่างนะครับเวลานี้เป็นเวลาเที่ยง ท่านต้องทานอาหาร และก็ท่านอาจจะมียาประจำตัวด้วยนะครับให้เข้าใจนิด
พี่บัญญัติและถามเรื่องไทม์ไลน์ค่ะว่าคดีเนี้ยค่ะคาดว่าปีหน้าเนี่ยจะมีคำพิพากษาศาลจะเริ่มออกมาได้ไหมคะ
ผมบอกไม่ได้ครับ ผมว่ากระบวนการในการพิจารณาเนี่ยก็คงพยายามทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและเป็นธรรม
เพราะกว่าจะตรวจพยานมันก็ถึงค่ะ
ก็อันนั้นเป็นเรื่องในอนาคตนะครับ จะเร็วหรือไม่เร็วก็อยู่ที่กระบวนการครับ
นะครับที่คุณทักษิณมารายงานตัว กับศาลเนี่ยยืนยันได้หรือยังว่าท่านพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการ
อ๋อชัดเจนครับชัดเจนถ้าท่านไม่พร้อมเข้าสู่กระบวนการท่านคงไม่มาวันนี้ครับ
ที่ลักษณะการการได้รับการปล่อยชั่วคราวเนี่ยต้องมารายงานตัวที่ศาลตามกำหนดนัดไหมคะถ้าศาลกำหนดลงมาไหมคะ
ชัดเจนครับ อ๋อคดีนี้นะครับไม่มีข้อกำหนดว่าให้มารายงานตัวทุกกี่วัน แต่อย่าลืมนะครับว่าผมก็พูด ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจนะครับว่าคดีความผิดอาญาเนี่ยที่มีอัตราโทษเนี่ย นะครับตั้งแต่สิบปีขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีหลักอยู่อย่างหนึ่งว่าการขอพิจารณาคดีลับหลังเนี่ยทำไม่ได้ นั่นหมายความว่าทุกนัดที่มีการพิจารณาคดีลักษณะอย่างนี้ ในฐานะจำเลยจะต้องมาปรากฏตัวต่อศาลนะครับเอาละครับผม คิดว่าประเด็นคงครบแล้วนะฮะผมพอแล้ว
มีการเปรียบเทียบกับคดีหนึ่งหนึ่งสองของคนอื่นนะครับผมว่าเรื่องขั้นตอนการประกันตัวที่ไวกว่า
พอแล้ว เอาละครับสวัสดีครับ อะไรนะน้อง
คดีมีการเปรียบเทียบกับคดีหนึ่งหนึ่งสองของคน
ไม่มีความเห็นครับไม่มีความเห็นขอบคุณครับไม่มีความเห็นไม่มีข้อเปรียบเทียบอะไร